อยู่กับช่อง Krittin Roblox กันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้จะมารีวิวผลแสงนะครับ ผลแสงไม่ตื่นแล้วก็ผลแสงตื่นนะครับ ผมขอตัดไปตอนที่ทำผลแสงไม่ตื่นก่อนนะครับ ตอนนี้ผมก็ทำผลแสงไม่ตื่นแล้วนะครับ มาดู skill แรกกันได้เลย skill แรกนะครับก็จะเป็น Light Ray ก็จะทำ damage ได้ 2,559 นะครับ ส่วนมาดู skill ที่ 2 นะครับ ใช้ความชำนาญ 40 นะครับ Barrage of Light ก็จะทำ damage ได้ 3,523 นะครับ มาดู skill ที่ 3 นะครับ ใช้ความชำนาญ 80 นะครับ skill มีชื่อว่า Reflection Kick ก็จะเป็นลำแสงเลเซอร์นะครับ แล้วก็พุ่งไปอย่างแรงเลย ส่วน skill Sky Beam Barrage นะครับ ใช้ความชำนาญ 110 นะครับ ก็จะเป็นดาวตกศัตรูนะครับ ส่วน skill ที่ใช้ความชำนาญ 10 นะครับ ก็จะมีชื่อว่า Light Flight ก็จะบินได้นะครับ ประมาณนี้เลย เดี๋ยวผมขอตัดไปตอนที่ทำผลตื่นเลยนะครับ ผมไปทำ skill ผลแสงครบทุกอันแล้วนะครับ ตื่นทุกอันแล้วนะครับ skill แรกของผลแสงตื่นนะครับ ก็จะเป็น DY Arrow นะครับ เป็นลำแสงธนูครับ ชาร์จได้สามทีครับ ก็จะยิงได้ประมาณนี้เลยทำ damage ได้ 2,985 นะครับ ส่วน skill Hand of the Emperor ใช้ความชำนาญ 40 นะครับ ก็จะเป็นประมาณแบบนี้นะครับ ทำ damage ได้ 4,488 นะครับ <coughs> ส่วน skill Light Speed Destroyer ใช้ความชำนาญ 80 นะครับ ก็จะเป็นลำพุ่งออกไปข้างหน้าตัวนะครับ แล้วก็ทำ damage ได้ 3,753 นะครับ ส่วน Wrath of God ใช้ความชำนาญ 110 นะครับ ก็จะได้ชาร์จได้เหมือนกันนะครับ นี่ประมาณนี้เลย นี่นะครับ ส่วนสกิล Shining Fire หรือสกิลบิน ใช้ความชำนาญ 10 นะครับ ก็จะเลี้ยวได้แล้วนะครับ ส่วนสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จบเป็นอันที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ